นี่ครับ แต่ใครอยากได้น้ำซุปก็ขอเขาได้นะเขาให้นะ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือน้ำส้มเขานะ บะหมี่จับกังเจ้าแรกครับต้นตำรับ นะครับ นี่ครับได้มาแล้ว บะหมี่เกี๊ยวแห้ง ร้านหลัก แต่ที่แปลกที่สุดคืออันนี้ครับนี่ฮะ เป็น บะเต็งปลาหมึก เป็นปลาหมึกกรอบนะเอามาทำเป็นบัตรเนี่ยเราตามจากรายการนี้ตี๋อ้วน เอาเพกตามมา ให้ราคาเขานะ นี่ที่เด็ดสุดคือเกี๊ยวเขาเนี่ยฮะสุดยอดเลยหนุนปูเขา อ๋อ เราก็แบ่งช่วงกันทำนะ
ใช่ ทำไม่ไหวแล้ว
ผมนะ ร้านนี้ชอบชอบเกี๊ยวเขามากเลยคลีนมาหลายปีแล้วเกี๊ยวเขาอร่อยมากนะ
ผมบอกเลย
เอกลักษณ์เขาคือนี่ฮะเป็นน้ำน้ำราดเหนียวเหนียวหน่อยหนึ่ง น้ำส้มเขานะ หมูมันมาเป็นกำลังเขานะ มันมีจากของแท้อยู่ด้านในนะเนี่ยฮะ แผนกหั่นก็หั่นไปลวกก็ลวกกันไปฮะ นี่ครับ แต่ใครอยากได้น้ำซุปก็ขอเขาได้นะเขาให้นะ เนอะกินอย่างนี้ เนี่ยฮะ ซอยเจริญกรุงยี่สิบสาม ข้างหน้ามีร้านเจ๊กรุงขายบะหมี่นะ ข้างในนี่เป็นร้าน บะหมี่จับกังเจ้าแรกของประเทศไทย ต้นตำรับเลยร้านนี้
ใช่ครับก็น่าจะ
ปีหนึ่งศูนย์นะ
เกินกว่าหนึ่งศูนย์ครับรุ่นพ่อรุ่น
รุ่นพ่อ
น่าจะหกสิบปีครับ
หกวันหกสิบปีนะ สาม
แห้งทองนะ
มันคล้ายๆกับไอ้
อืม
ใส่น้ำมันแตก
ใส่น้ำตาลหรือไม่แน่ใจ โซนนั่งนั่งนั่งอยู่ด้านหลังใส่กล่องก็ใส่นี่ไปเลย นะครับ เจริญกรุงยี่สิบสาม นี่ครับได้มาแล้ว บะหมี่เกี๊ยวแห้ง ร้านหลัก หมู อืม หลักตี บะหมี่บะหมี่เกี๊ยวทะเลให้ให้เส้นกรอบ นะครับ ไม่รู้เห็นป่ะไม่รู้ไม่แน่ใจนะเนี่ยฮะ เป็นปูกรอบทำแบบแบบแบบเต็ง อันนี้ก็เป็นน้ำน้ำราดกับน้ำซอสเขานะน้ำย่างหมู เจริญกรุงยี่สิบเอ็ดอ๋ออ๋อผมเข้าไปอ๋อเข้าได้สองทาง ฝั่งนู้นนะฮะเข้าจากเจริญกรุงยี่สิบเอ็ดครับ เราไปเอาแอบเข้าจากทางมีจับกังเจริญกรุงยี่สิบสามเข้าได้สองซอยเลย แล้วเส้นเขาจะดูฮะเนี่ยเส้นจะเป็นเส้นเล็กๆนะฮะแต่ดูดูดูเด้งดูยืดดีนะเนี่ยฮะ แล้วมีใส่ปูมามีเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้งก็ลูกลูกสวยดี ครับ มีกุ้งเป็นตัวตัวด้วยนะ พวก เกี๊ยวทะเล หลักตีบะหมี่เกี๊ยวทะเลเป็นร้านที่ไม่ควรพลาด โอเค เนาะเอากากหมูด้วยนะ
ได้ได้ ร้อยยี่สิบมียี่สิบนะ
ครับเนี่ย
ให้มาแป๊บเดียวเหรอวะ
มี
ว่าใครรับได้เท่าไหร่ แบบนี้ขับบ้านชุดเดิม
นี่ก็เป็นเกี๊ยวตัวตัวนะ ครับเนี่ย
ให้มาแป๊บเดียวเหรอวะ
นี่ที่เด็ดสุดคือเกี๊ยวเขาเนี่ยฮะสุดยอดเลยหนุนปูเขา นี่ที่เด็ดสุดคือเกี๊ยวเขาเนี่ยบ่ายสองของหมดนะครับ เกี๊ยวร้านนี้อร่อยที่สุดเลยอ่ะเพราะมากเลยกินมาหลายปีแล้ว เกี๊ยวเขาอร่อยมากนะ มีปูด้วยมีหมูด้วย
เคี้ยวลูกเคี้ยวแป้งบาง
นะครับ ดู layer เนื้อดูเนื้อเขาเดี๋ยว วงการแล้วเนี่ย ถึงแล้วเพื่อนเตียวรูเกี๊ยวกรอบ นี่เต้าหู้ ชิ้นกุ้ง อืมร้อน ร้อน มีความเค็มๆนิดนึงในในหือกล้วยนะ แล้วก็เด้งอีกด้วยแต่เป็นหือกล้วยที่อร่อยเลย <laughs> ดิ้นได้อยู่ยังไม่ตาย อืม ราดมาในในบะหมี่นะ หมูแดง หมูแดง นุ่มมีความเค็มเค็มเค็มหวานหวาน ชิ้นปลา นะหมูแดง หมูแดง ในพิเศษนะเจ็ดสิบบาท อร่อยเลย เตี๋ยวรู เป็นซอยแคบๆนะ เปิดกี่โมงครับ
เจ็ดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นจ้า
ขอบคุณนะครับ เอานี่นะ แต่มาชอบชอบสั่งสั่งสั่งบะหมี่เปาะแห้ง เจ๊ทำกันไม่หยุดเลยไม่ไม่มีเวลาคุยกันแล้วเพราะโอ้โหออเดอร์เข้าตลอด